อ่า สวัสดีครับ ร้าน B_racing อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี หกสิบสาม ครับผม เวลานี้เงียบสงบ กำลังดี เหมาะกับ test รถมาก ไอสัตว์ตำรวจจะเข้ากูไหมเนี่ย นี่ให้ดูวิวก่อนว่า โอ้โห เป็นไง เรวดีเรซซิ่ง จากตรงนู้นนะ ตรงนู้นเลยนะ สุดนู้นนะ โอ้ ปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยเขามาให้มารีวิวรถ มันก็ไปให้ไปมองถนน อ้าว ประมาณนี้ อ่ะ เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด ครับ ลูกสี่สิบสี่ ท่อติดรถมาเอง ลูกค้าซื้อมาก่อนหน้านี้ แจ๋วแจ๋ว คือท่อเนี่ย ท่อเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่เนี่ย แม่งก็ถ้าทิ้งแทบจะทิ้งเลยนะ พูดตรงเลย อันนี้คือท่อใช่ครับ ท่อนี่น่าจะเป็นท่อของร้านจ้อยนะ ถ้าจะไม่ผิด ก็ใช้ได้ครับ ดีเลย ตรงรุ่น ก็อัพสเต็ปเป็นลูกสี่สี่จากลูกเดิม เปลี่ยนคาบูอะไรพวกนี้ครับ ไล่ข้าง มาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะขี้โม้กัน เดี๋ยวจะเอาไป test สักสี่รอบ ให้ตำรวจจับเล่นแก้กุ้ม เอ่อ คนเดียวเหมือนเดิม ขออนุญาตสตาร์ทก่อน อย่างใสอะเสียงอะ เป็นไง โอเค ได้ไหม ได้ไหม ดับไหม เร่งมาหน่อย เร่งมาหน่อย เมื่อกี้ตั้งหรี่ไว้ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่รอบเร่งหรอก ปัญหามึงอยู่ที่พวกชุดสีมึงมากกว่า โอ้โห มันจะเขย่าไปไหนเนี่ย สั่นทั้งคัน ฟังเสียงรถไม่รู้เรื่องเลย ประมาณนั้น ประมาณนั้น นี่ครับ ลูกสี่สี่ ชักสี่สิบสามจุดห้าจุดสองประมาณเนี้ยนะ ชักมันไม่แน่นอนว่ะ คือของจีนมันก็บางทีก็ไม่ตายตัว เสื้อชุดคิดสี่สี่ตรงรุ่น ไม่ต้องลองประเก็น ตรงรุ่นกระชักมันพอดี นิ่มนวล ดูดี แต่เบิ้ลเนี่ยไม่ต้องห่วง สั่นทั้งคัน ดู อ้าว โถ่ทำกูเสียเลยเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาสังเกตที่ล้อ บิดนิดเดียวแม่งไปเลย คือบอกง่ายๆว่ามันมีพลังมาก ยังไม่ได้บิดเต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าสั่นน่าดูเลย มีรถไซเรนมานิดหน่อย เราต้องเบานิดนึง เดี๋ยวอาจจะโดนหิ้วได้ แต่ถ้าเกิดหิ้วไม่ต้องห่วง ฝากดูแลรถที่เหลือที่ร้านด้วย ถามว่าไปยัง อ๋อ วนกลับมาแล้ว ทุย ไม่ใช่ เขาทำตามหน้าที่ฮะ เราก็อยู่ของร้านเรา แน่เป็นไง เบิ้ลกันไม่สนใจใคร เดี๋ยวก็โดนสักวันหนึ่งกูเนี่ย
กล้วย
อะไรนะครับ
มีโกกล้วย
มีโค้กด้วยเหรอ ใช่ โอเค เดี๋ยวไปกิน แป๊บหนึ่ง ระวังโดนท่อนะ โอเค เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็คันนี้ก็รีวิวนี้เล็กน้อยไปก่อน เดี๋ยว ติดเครื่องง่ายๆไปก่อน แล้วก็จะลองขี่เล่นในซอยครับ เบาๆ รันอินสองสามรอบ เอ่อ ถ้าเกิดดูโอเค น้ำมันโอเค ก็จะออกไปข้างนอกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ดูความเร็วประมาณนั้นครับ โดยพื้นฐานอะไรที่ใส่กันทุกอย่างแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ น่าจะไม่ได้ดีอยู่ครับ อือฮึ ประมาณนั้นครับผม แล้วนี่ช่างจูทำอะไรเนี่ย ช่างจูทำอะไรครับ
ใส
เฮ้ย ใจเย็นครับลูก โอ้จะไขอะไรแล้วมันก็แน่นอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ครับ อาจจะขี่ได้รอบสองรอบ แล้วพรุ่งนี้ก็ขี่เต็มที่ คันนี้คือเตรียมตัวกลับบ้านได้เลยครับพรุ่งนี้ สามสี่ทุ่มเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ผมแจ้งข่าวให้อีกทีนึงนะครับผม ก็ทุกอย่างสมบูรณ์ดีครับ ที่มันสั่นง่ายๆๆๆก็ชุดสีกับพวกอะไรจุกจิกปัญหาตามตามภาษารถเก่าครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เก้า